แต่ข้างในป้ามีสีข้างในอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เห็นกรงเหล็กอ่ะ
อืมอันนั้นคือหัวจักรของคุณป้าใช่ไหมครับ
นั่นอยู่ข้างในมันมีสีอ่ะ
อืม
เสร็จ
ก็เกรงใจค่ะอยากหาห้องเช่าอยู่ไปอยู่อย่างนี้มันลำบาก
อันนี้เราอันนี้เราเรา เราต้องเย็บผ้า ก็เลยต้องรีบ
แต่ทีนี้ว่า
คือให้เราไปหาห้องเช่าในตอนนี้เราก็ยังไม่มีกำลังเงินที่จะไปเช่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่เราว่าอยากจะออกเพราะมันเกรงใจ
ค่ะ
เกรงใจพระท่าน
พระ มันลำบากนะคะเราผู้หญิง
ค่ะ
แต่ถ้ามาโอ้ยอยู่ไปเหอะไม่ต้อง
ท่านบอก เพราะศาลานี่ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ท่านบอกอยู่ไปเลย
นี่เราก็ไม่
ค่ะ
เพราะเราคนดั้งเดิมที่นี่
ไม่เกรงใจ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดไม่เคยย้ายไปไหน
คือบ้านนี่ก็บ้านของคุณพี่เองที่ไฟไหม้เนี่ยนะ
ใช่ พ่อแม่สร้างไว้ให้
บ้านพ่อบ้านแม่พี่น้องคือว่าเขาก็แยกย้ายกันไปหมดก็เหลือแค่แค่พี่น้อง
พี่น้องที่จริงมีสิบคนแต่ก็แยกย้ายหมด
สองคน
ก็อยู่กันแค่สองคนตอนนี้
อืมคือพี่สองคนเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ พี่น้องกัน
มาช่วยเหลือในวันนี้นะครับผมขอบคุณพี่เสือดุสิตนะครับและพี่เบิร์ดนะครับทุกคนนะครับพี่เมลายทุกคนนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้ครับผมแล้วก็ ยอดตรงนี้เราจะไปรวมกับยอด ยอดที่ผมหามาก่อนหน้านี้เพราะผมตั้งใจไว้ว่าเอาให้ถึงสองแสนเพราะก่อนหน้านี้ผมก็คือผมเอาเอาส่วนตัวที่เพื่อนผมให้มาเนี่ย เกือบทั้งหมดอะตบเข้าไปให้เพื่อนผมตบเข้าไปตบเข้าไปตรงนั้น
คือเราจะสมทบเงินให้ถึงสองแสน
คือผมมันมันมันตรงนู้นมันมีแสนกว่าแล้วยังไงถึงสองแสนอยู่แล้วครับคือที่เราตั้งใจไว้เราอยากได้สองแสน
ค่ะและสองแสนนี่เราจะเอาไปทำอะไรคะ
ตอนนี้ได้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะต้องแจงแจงแบ่งแบ่งแบ่งไปเพราะว่าตอนที่ผมจะทำเนี่ยผมบอกแล้วว่า คือมันมีปัญหาหลายอย่างในการแบ่งเงินไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านที่ไม่น้อยกว่าบ้านที่ไม่มากกว่าคือแต่ผมการที่ผมจะให้ตรงเนี้ย คือทุกคนรับรับรู้รับทราบว่าอ้าวไม่เป็นไรผมผมขอความช่วยเหลือมานี่พี่ผมมาช่วยกันอะไรเงี้ยตรงเนี้ยพี่ผมเขาไว้ใจมอบให้ผมจัดการใช่ป่ะผมก็เอาของผมมารวมอีกสองอีกอีกประมาณแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทครบสองแสน
ที่เราจะมาช่วยผู้ที่ได้รับ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมผมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแบ่งให้ใครก็ได้ถูกไหมครับเพราะผมเอาเข้าตัวเองตั้งแต่แรกเลยก็จบแต่นี่คือเราแบ่งให้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราหวังว่าจะไม่มีดราม่าเพราะว่าเราเราเราคือคนที่ตัดเงินที่ส่วนที่ควรจะเป็นของเราออกมาให้ ออกมาให้เพราะฉะนั้นใครใครได้รับเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องดูตามเนื้อผ้ากันไป อะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวผมจะให้ดูบ้านแล้วผมจะบอกว่าบ้านนี้ต้องได้เท่านี้บ้านนี้ได้เท่านี้เพราะมันมีกฎมีกรณีของบ้านเช่าที่ไหนจะผู้เช่าไหนจะเจ้าของบ้าน
หลังคาเรือนจะได้ไม่เท่ากัน
ใช่ครับเพราะว่ามันมีสิบสี่หลังคาเรือนแต่ยี่สิบสี่ครอบครัวเนี่ย มัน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 ต้องแบ่งให้ให้เขาได้ด้วย
ค่ะ
ใช่เพราะว่า ถ้าแบ่งตามตามแบบพวก
คือจะได้ให้ทั้งเจ้าบ้านแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับมันต้องมัน
คนที่เขามาเช่าห้องเช่า
มันควรจะเป็นอย่างนั้นครับจริงๆแล้ว มันควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วคืออย่างอย่างตรงเราเนี่ยเรา เราต้องบอกกันว่า อันนี้คือผมน้ำใจของพวกผมหามาแล้วน้ำใจของที่ผมเนี่ยมีของตัวเองเนี่ยแต่ให้ตบเข้าไปด้วยนะ ตบเข้าไปตอนสี่ห้าหมื่นหลายหลายหมื่นเหมือนกันนะ ก็ในบัญชีผมตอนนี้ก็มีแสนกว่าบาทที่ตบที่ตบที่ตบประมาณที่ที่รวมกันมานะครับ เราตบเข้าไปให้ตรงนี้แล้วหวังว่าทุกคนจะจะเห็นเห็นถึงความโปร่งใสแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้ง statement statement ในบัญชีให้ว่าไม่มียอดออกเลยครับ
สุดท้ายนี่มีอะไรเสริมไหมฮะ
ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับผม ช่วยช่วยกันดูนะครับดูดูการกระทำของแต่ละคนที่เขารวมกลุ่มกันเนี่ยว่าเขาทำเพื่ออะไรอย่าไปมองเราอย่าไปมองว่าเฮ้ย พวกนี้เป็นสองล้อเป็นแว้นแว้นมาสนุกสนุกมันไม่สนุกนะครับการที่แว้นตากแดดตากฝนตากลมตากอะไรมันมาเพื่อมามาช่วยคนแล้วมาโดนด่าเนี่ยมันทำให้กำลังใจท้อแต่ ถ้าอย่างเจอคนที่แบบใจมั่นคงจริงๆอย่างทีมงานพวกนี้ก็เขาก็ยังสู้ต่อได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะหมดกำลังใจ เหมือนผมอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้หมดกำลังใจแล้วคือไม่อยากรับแล้วคือโดนด่าโดนคนนั่ง ไอ้นี่คิดไปนู่นไปนี่แต่เราบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันแจงเงินก็รู้เพราะว่า statement เราสะอาดเลยมีเข้าอย่างเดียว
ก็มาทำความดีพี่อย่าเรียกว่าบุญดีกว่าเพราะบุญต้องทำกับวัด อันนี้พวกผมมาทำความดีกันก็คือมีมามอบของ แล้วก็มอบเงิน ให้กับผู้ประสบภัยอัคคีภัยอะครับ
ซึ่งเรามาช่วยเหลือผู้ที่ได้ประสบ
ผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้หรอกส่วนได้ส่วนเสียผมไม่ได้หรอกแต่ผมชอบทำกันแบบนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรด้วยนะแต่ทั้งที่สังคมแม่งก็ตาหน้าว่าผมขยะ บางทีผมก็ท้อนะแต่ผมก็ไม่อยากจะทิ้งอุดมการณ์ผม มันเราชอบในส่วนนี้ไปแล้วพี่
ไม่ซึ่งในวันนี้มีกลุ่มไหนบ้างคะที่มาเนี่ยที่เรา
มันหลายกลุ่มมากครับมาโซนสุพรรณนครปฐมนนทบุรีอ่างทอง สระบุรีครับ
คือเรามารวมกลุ่มเขาเข้ามาช่วย
ใช่ครับรวมๆกันมาครับ
น้องๆโดนใบใบสั่งบอกเลยนะครับวิ่งกลับมารับหมอได้เลยนะครับ ดูแลน้ำท่าให้พี่ๆด้วยนะครับ ช่วยกันดูแลน้ำท่าให้พี่ๆนะครับ ไม่เป็นการตรวจส่วนของเกินของครเรือนนะครับ ส่วนที่เดือดร้อนยี่สิบสองครอบครัว ห้าสิบคนเศษนะครับประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะครับ ครับวันนี้ ครับวันนี้แม่ครัวนะครับลูกหลานเอง สี่โมงเช้าครับสิบโมงเช้านี้ครับสิบโมงเช้า